ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านวันนี้เราก็มาพบกันนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็เราก็จะพบกันใน EP พิเศษนะครับนะของวันที่ 14 นะครับตุลาคมนะครับนะพ.ศ. 2568 นะครับนะแล้วเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่านะครับแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับแล้วเราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับนะเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับ EP พิเศษวันนี้นะครับเราก็นะครับ ทุกองค์ทุกรายการนะครับ400 บาทนะครับนะทุกองค์เลยนะครับนะจัดให้FC ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับและ FC ที่ขอกันมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็นะครับ จัดให้ทุกๆท่านเลยนะครับนะช่องทางในการติดต่อนะครับนะ ส่งเสริมพระเครื่องนะครับนะโทร 0861223935 นะครับนะ ID Line 0861223935 เช่นกันนะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับชื่นชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรหาทักหากันเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะก็วันนี้มีหลากหลายนะครับก็ตกประมาณสัก40 องค์ 50 องค์น่าจะได้นะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาดูรายการที่1กันเลยดีกว่านะครับ รายการที่1นะครับเปิดหัว มาดูกัน นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับนะวัดบางคลานนะครับนะสวยงามมากๆนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนะก็นะครับมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับนะสำหรับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับแบ่งกันไปทุกท่านเลยนะครับ400พี่นะครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ เอาแบ่งกันไปนะครับนะ400นะครับนะองค์ที่1นะครับ มาดูกันต่อนะครับนะกับองค์ที่2นะครับนะองค์ที่2นะครับมาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับนะพระพุทธชินราชนะครับเป็นเนื้อกะไหล่นะครับนะพี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับพระพุทธชินราชนะครับเนื้อกะไหล่ทองนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับนะสวยๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับนะ แบ่งปันกันไปนะครับนะสำหรับองค์นี้ก็400พี่ปิดได้ให้ปิดนะครับพระพุทธชินราชนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะต่อไปนะครับเป็นเหรียญของ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนะทองแดงลมดำนะครับเก่าๆเลย ทองแดงลมดำนะครับนะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็นะครับโทรหาทักหาได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพี่ท่านไหนมองแล้วถูกใจก็ปิดได้ให้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับนะทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะ2461นะครับนะเหรียญนี้นะครับปีพศลึกมากนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับอ่ะแบ่งปันกันไปอยู่ที่400นะครับนะองค์ที่3นะครับนะสวยงามมากๆเผื่อพี่ท่านไหนสนใจก็นะครับนะมาปิดได้เลยนะครับนะอ่ะอันนี้นะครับองค์ที่4นะครับนะเป็นเหรียญของ รอยพระพุทธบาทนะครับนะผมก็นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับ สวยงามมากนะครับนะทองแดงเก่าๆนะครับนะปิดได้ปิดนะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบก็นะครับมาปิดกันได้เลยนะครับ ขอบก็บอกด้วยนะครับน่าจะปีก่อน 2500 นะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้นะครับปิดได้ปิดนะพี่นะทุกท่านทุกคนเลยนะครับนะอ่ะแบ่งปันกันไปอยู่ที่400พี่นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับนะองค์นี้องค์ที่4นะครับ มาดูกันต่อนะครับองค์ที่5นะครับเป็นเหรียญฉลุนี่ครับนะหลวงพระอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์โลพี่นะครับปิดได้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบหรือว่าเข้ามาแล้วก็ โทรหาทักหากันได้เลยนะครับนะพระอาจารย์ฟั่นเหรียญเก่าๆนะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับสวยๆเลยนะครับปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บ แบ่งปันกันสะสมนะครับอ่ะแบ่งปันกันไปนะครับนะเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่400พี่ปิดหน้าให้ปิดนะครับนะองค์ที่5นะครับ มาดูกันต่อครับผมนะอ่ะองค์ที่6นะครับ พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับนะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับนะสวยงามมากๆนะครับเผื่อพี่ท่านไหนมองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับนะก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับราคาไม่แรงนะครับจับต้องได้ทุกองค์นะครับวันนี้วัดพนัญเชิงด้วยพี่กรุงเก่านะครับนะสวยงามมากๆนะครับวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ อ่ะปิดได้ปิดนะครับนะองค์นี้เป็นองค์ที่6นะครับปิดบอกปิดกันได้เลยพระพุทธไตรรัตนนายกวัดพนัญเชิงนะครับมาดูต่อครับองค์ที่7นะครับนะเราจะไปกันไวหน่อยนะครับนะมีหลายองค์นะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับในงานฉลองสมณศักดิ์เจ้าวัดชายนานะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำเก่าๆนะครับนะพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับนะองค์นี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ไม่ควรพลาดนะครับนะ EP พิเศษนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับไม่ควรพลาดอ่ะจัดได้จัดปิดได้ปิดครับพี่นะครับนะ เอา400พี่นะครับองค์ที่7นะครับ มาดูกันต่อพี่องค์ที่8นะครับองค์ที่8นี่ครับเหรียญเจริญพรนะครับนะหลวงปู่ทิมนะครับนะนี่ลงยาสีแดงนะครับและสวยจัดๆนะครับ เมื่อก่อนนี่ครับ ผมเคยเปิดถึง 1,500 นะครับเนี่ย โอ้โหหลวงปู่ทิมองค์นี้พี่นะครับจัดได้จัดปิดได้ปิดนะครับผมบอกเลยนะครับปี17นะครับ นี่ต่อโค้ดด้วยนะครับทอทหารนะครับนะชัดเจนนะครับพี่นี่ครับทอทหาร นี่นะครับแล้วก็เลข9นะครับหรือตัวอุนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนี่ครับโอ้โหนะครับ เหรียญนี้ผมบอกเลยนะครับเหมือนแบบได้ฟรีอ่ะนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับนะเอาแบ่งปันกันไปพี่นี่ครับ เหรียญนี้นี่ผมขาดทุนเยอะมากพี่ไม่เป็นไรพี่ปิดได้ให้ปิดครับแบ่งปันกันไป400พี่ปิดได้ปิดนะครับนะสุดมากนะครับผมบอกเลยนะครับนะเหรียญที่8นะครับมาดูกันต่อนะครับเหรียญที่9นี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับนะโอ้โหหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ท่านไหนชื่นชอบหลวงพ่อกวยมาได้เลยพี่องค์นี้นะครับนะจัดได้จัดปิดได้ปิดนะครับบอกเลยว่านะครับ โอ้โหนะครับไม่มีแบบนี้อีกแล้วนะครับนะนานๆจะได้จัดรายการพิเศษนะครับแล้วก็ EP พิเศษนะครับวันนี้ก็นะครับแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับนะสวยงามมากๆนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับอ่ะ2521นะครับปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับนะจัดไปอยู่ที่400พี่นะครับองค์ที่9ปิดได้ปิดแคปได้แคปเลยนะครับ อ่ะ1 2 3ครับแคปแล้ว นะครับส่งรูปมาได้เลยนะครับมาดูกันต่อพี่นี่ครับ รายการที่10นะพี่นะรายการที่10เหรียญพระพุทธนะครับนะผม คิดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่บุญปลุกเสกนะครับเหรียญพระพุทธเหรียญนี้นะครับเก่าๆพี่นี่ครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเก่าๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ หายากมากนะครับนะราคานี้นะครับราคาจับต้องแบบสบายๆเลยพี่นะครับ จัดได้ให้จัดนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับนะเอาไปพี่นะครับนะเอาไปแค่ฟรี100พี่ปิดได้ปิดนะครับนะ นะครับนะ รายการที่10นะครับมาดูต่อพี่นะครับนะเลี่ยมกรอบกันบ้างนี่ครับ หลวงปู่อะไรหลวงปู่หมุนไหมพี่นะครับใช่ไหม หลวงปู่หมุนนะครับนะครับวัดบ้านจานนี่ครับนะครับสวยงามมากๆหลวงปู่หมุนองค์นี้พี่นะครับไม่ปิดไม่ได้แล้วพี่นะครับต้องปิดนะครับนะต่อโค้ดชัดเจนนะครับนะชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็เลขหนึ่งที่สังคติด้วยจัดได้จัดปิดได้ปิดพี่เอาไป นะครับแบ่งกันไปนะครับแบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะครับผมแบ่งให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ จับกันไปโอละองค์2องค์นะครับปิดกันไปคนละองค์2องค์พี่เอา400พี่นะครับนะ11นะครับ มาดูต่อพี่12โอ้โหนี่เหรียญหลวงพ่อจงนะครับนะจัดได้จัดปิดได้ปิดทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อจงเอาไปพี่นะครับปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับนะผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่ เอาไป400พี่นี่ครับนะสวยๆเลย ปิดบอกปิดกันได้นะครับนะ2485นะครับนะอ่ะแบ่งกันไปอยู่ที่400นะครับนะ12พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับมาดูกันต่อนะครับ13นะครับ13นะครับหลวงพ่อคงนะครับนะหลวงพ่อคงองค์นี้พี่นะครับนะปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบหลวงพ่อคงนะครับอ่ะจัดไป นะครับแบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะครับนะหลวงพ่อคงนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับนะ2483ปิดได้ให้ปิดพี่นะครับนะแบ่งกันไปนะครับองค์ที่13หลวงพ่อคงพี่400พี่ปิดได้ปิดนะครับนะรายการพิเศษนานๆจะได้ลงนะครับ นี่องค์นี้ จริงๆพี่นะครับนี่ อ่ะจัดไปนะครับพระอาจารย์นำพี่นะครับนะพัทลุงนะครับโอ้โห2519ปี19พี่แล้วเนื้อออกเป็น เงินอัปปาก้าอัปปาก้านะครับสวยๆเลยพี่นี่ครับนะเมื่อก่อนผมเปิดอยู่ประมาณ6ประมาณ700 800นะพี่นะเนี่ยนะครับนะผมดึงเอามาให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะทุกๆคนเลยเนี่ยนะครับสวยๆอักขระชัดเจนนะครับไม่มีล้มเลยนะครับปิดได้ให้ปิดพี่400ปิดได้ปิดเหมาได้เหมาพี่นะจัดกันไปนะครับนะ14นะครับมาดูต่อนะครับ15นะครับ15หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับนะสวยงามมากๆพี่นี่ครับ โอ้โหนี่ครับทองแดง เขาเรียกอะไรเนี่ยผิวไฟนะพี่เนี่ย สวยงาม นะปิดได้ปิดเลยนี่ครับ นี่ครับออกเป็นอาบาก้านะพี่นะ นี่ครับ เนี่ยนี่ครับสวยๆเลยพี่นี่ครับจัดได้จัดนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบเอาไป400พี่นะครับจัดได้จัดปิดได้ปิดเลยนะครับนะ15นะครับโทรหาทักหาได้เลย มาดูต่อพี่16นะครับไปกันอย่างยาวๆนะครับหลวงพ่อทบพี่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ชนแดนนะครับ จัดได้จัดปิดได้ปิดนะครับเก่าๆนะครับเหรียญหลวงพ่อทบพี่นะครับหายากมากนะครับนี่ นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับแบ่งปันกันไปนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมพี่ท่านไหนชื่นชอบก็มาปิดกันได้เลยอ่ะเอาไปพี่นะครับเหรียญนี้เอาไปอยู่ที่400พี่ปิดได้ปิดนะครับทุกรายการบอกแล้ว400พี่400ลวดนะครับ16นะครับมา17กันบ้างพี่นี่ครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์กรรมการนะครับนะ กรรมการนะครับนะเนื้อว่านนะครับเก่าๆเลยนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ โอ้โหสวยๆเลยพี่นี่ครับปิดได้ปิดนะครับนะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนี่ครับอ่ะพิมพ์กรรมการจัดได้จัดปิดได้ปิดพี่เอาไป400นะครับนะ17นะครับ มาดูกันต่อนะครับ18เอ้ามาดูพระกุกันบ้าง18นี่ครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ พระกุนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะ18นะครับปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็โทรหาทักหากันได้นะครับ ราคาจับต้องได้ทุกองค์วันนี้ผมจัดโปรให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ เป็นรายการพิเศษนะครับนะ FC ขอมานะครับนะมีพี่ท่านหนึ่งนะครับขอมาบอก จัดรายการพิเศษให้หน่อยนะครับนะก็จัดไปพี่นะครับเอาไป400พี่นะครับนะ18นะครับ <coughs> มาดูกันต่อพี่นี่ครับ19นะครับนี่19สมเด็จนะครับนะเนื้อดำๆเอาสองฝั่งด้วยนะครับนะนี่นะครับ โอ้โหเนี่ยนี่ครับเก่าๆแบบนี้นะครับปิดได้ปิดนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับจัดได้จัดปิดได้ปิดเลยนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้เอาไปอยู่ที่400อีกเช่นกันพี่ปิดได้ให้ปิดนะครับ ปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับสวยงามมากองค์นี้นะครับ19นะครับมาดูกันต่อนะครับ20นะครับนะยังไม่ไปไหนยังอยู่แค่ครึ่งทางนะครับ เหรียญพระพุทโธนะครับนะจอมมุนีนะครับนะ สวยงามมากๆสวยงามเลยเหรียญนี้พี่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็โทรหาทักหากันเข้ามาได้ นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะสวยงามมากๆนะครับ จัดได้จัดนะครับปิดได้ปิดเลยนะครับนะเนื้อกะไหลทองพี่เอาไป400นะครับเหรียญพระพุทโธจอมมุนีพี่นะครับรายการที่20นะครับมาดูกันต่อนะครับนะ21เป็นเหรียญเส ใบอะไรเนี่ยใบเสกาใบอะไรนะใบ เกษานี่ครับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์พี่นี่ครับนะเหรียญนี้นะครับเก่าๆนะครับทองแดงนี่ครับนะกระไหลทองนะครับสวยๆนะครับนะปิดได้ปิดเลยพี่นี่ครับเนื้อหาคมชัดและก็ชัดเจนพระพุทธโฆษาจารย์นะครับนะเอาไป400พี่ปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาปิดกันได้เลยปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับ21นี่ครับนะเอาไป400นะครับ มาดูกันต่อพี่นะครับนะ22เป็นอะไร หลวงพ่อเกษมเขมาโกปี18พี่นี่ครับนี่เหรียญออกเงินนะครับนะจัดได้จัดปิดได้ปิดเลยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมาโกพี่นะครับ2518หาไม่ได้แล้วนะครับ ราคาแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับสวยๆคมๆอย่างนี้นี่ครับดูไม่มีล้มตัวหนังสือเห็นไหมครับอักขระไม่มีล้มพี่ นี่ครับนี่นะครับ นะครับเส้นสายฝุ่นแมวชัดเจนนะครับนะปิดได้ปิดนะครับ400แบ่งปันกันไปนะครับ22มาดูกันต่อ23 23อะไรโอ้โหเหรียญหลวงปู่ไข่พี่นี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับอักขระชัดเจนหลวงปู่ไข่นะครับอุนะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับมีรอยจานนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่จัดได้จัดเอาไปอยู่ที่400พี่ปิดได้ปิดเลยนะครับเอาไป400ปิดบอกปิดนะครับหลวงปู่ไข่นะครับ23พี่นะครับปิดได้ปิดเลยมาดูกันต่อครับ24นะครับ24พระอาจารย์เอี่ยมนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบพระอาจารย์เอี่ยมนะครับเนื้อออกไปทางเงินเงินอัปก้าอัปก้าสวยๆเนี่ยนะครับปิดได้ให้ปิดนะครับนะเอาไป400พี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลย ปิดได้ปิดนะครับนะเจ้าอาวาสวัดสภาสูงองค์เก่านะพี่นะ ปิดได้ปิดนะครับแบ่งกันไปนะครับ24นะครับ24ปิดบอกปิดกันได้เลยพี่นะครับนะ ไปกันต่อเลยนะครับนะไปกันแบบยาวๆนะครับนะสวยงามมากๆนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อลีนะครับนะสวยมากๆพี่นี่ครับนะองค์นี้ นะครับดูพศนะครับนะ2500นะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมเนื้อเดิม นะครับเก่าๆเลยนะครับนะหลวงพ่อลีนะครับนะปิดได้ปิดนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลย นะครับนะเอา400พี่นะครับหายากมากนะครับนะแบบนี้แล้วก็นะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วพี่นะครับบอกตามตรงปิดได้ปิดเหมาได้เหมานะครับ25หลวงพ่อลีจัดไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับนะมาดูรูปหล่อกันบ้างนะครับนะ26พี่นะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับนะเป็น เขาเรียกว่ารูปหล่อนะครับนะสวยงามมากๆนะครับทองเหลืองก็สวยงามมากๆเลยนะครับเก่าๆพี่นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบ ก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะวัดพระธาตุน้อยนะครับนะสวยงามมากๆนะครับองค์นี้ ปิดได้ปิดนะครับนะเอาไปอยู่ที่400นะครับนะ27นะครับ26นะครับ26ขออภัยนะครับ26นะครับ มาดูกันต่อนะครับนะ27นะครับนะองค์นี้นะครับนี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนะด้านหลังหลวงปู่ทิมพี่นี่ครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี08เห็นไหมครับแคปได้แคปเลยพี่นี่ครับนะปิดได้ปิดเลยนี่ครับนะองค์นี้สวยมากนะครับ แบ่งปันกันไปให้พี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ โทรหาทักหากันเข้ามาได้เลยนะครับนะปิดได้ให้ปิดนะครับนะเอาไปอยู่ที่400พี่ปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งกันไปนะครับนะ28นะครับ มาดูกันต่อนะครับนะต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับ อะไร พระพุทธรูปวัดชัยโยพี่นี่ครับเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญพระพุทธรูปวัดชัยโยนะครับปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมพี่ท่านไหนชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับเนื้อเดิมๆนะครับนะเนื้อเดิมมากนะครับนะสวยๆเลยนะครับ ปิดบอกปิดกันได้นะครับ2461นะครับนะชัดเจนมากนะครับปิดบอกปิดกันได้นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมเอาไปอยู่ที่400นี่ครับนะมาดูกันต่อนะครับนะ29นะครับ29หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อรวยนะครับนะหลวงพ่อรวยนะครับนะลงยานะครับนะเนื้อเงินนะครับสวยงามมาก หลวงพ่อรวยนะครับลงยาเนื้อเงินพี่นะครับนะสวยๆเลยนะครับเผื่อพี่ท่านไหนสนใจก็ โทรหาทักหากันเข้ามาได้นะครับนะปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ ชื่นชอบก็นะครับมาปิดกันได้เลยนะครับนะโอ้โหนี่นะครับสวยงามมากๆอักขระชัดเจนนะครับ ปิดได้ปิดนะครับเนื้อเงินนะครับนะ โอ้โหสวยจัดนะครับนะปิดได้ปิดเลยพี่นี่ครับนะเหรียญหลวงพ่อรวย นี่ครับนะแค่กรอบก็ไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ เอาไป400พี่นี่ครับนะ29นะครับนะมาดูกันต่อนะครับ30นะ30ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันพี่นี่ครับนะปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนะทองแดงก็ไหลทองนะครับสวยๆเลยนี่ครับพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันองค์นี้พี่ปิดได้ให้ปิดนะครับแบ่งปันกันไปนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับชื่นชอบก็โทรหาทักหามาปิดกันได้เลย ปิดได้ปิดนะครับเอาไปอยู่ที่400พี่นี่ครับนะ30นะครับ มาดูกันต่อนะครับ31นะครับ31อะไรนะครับนี่ครับพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราปี2538นี่ครับ เหรียญกรมตำรวจด้วยพี่นี่ครับนะมีโล่ตำรวจนะครับนะโอ้โห80ปีกรมตำรวจนะครับ ปิดได้ให้ปิดนะครับนะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับองค์นี้แต่ผมไปอยู่ที่400พี่นะครับปิดได้ให้ปิดเลย นะครับแบ่งปันกันไปนะครับกรอบเก่าๆเลยนะครับองค์นี้เอาไปพี่นะครับ ปิดบอกปิดกันได้นะครับนะแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนี่เห็นไหมครับ80ปีนะครับนะกรมตำรวจนะครับนะจัดได้จัดเอาไปพี่นะครับ400พี่นะครับ31แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ32พี่นะครับมาดูกันต่อนะครับ32พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลพี่นะครับเนื้อออกไปทางอาวก้านะครับอุดมสมพรพี่ปิดได้ปิดนะครับนะสวยงามมากๆนะครับแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนนะครับพี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่นะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับจัดให้ พี่ๆทุกท่านทุกๆคนนะครับแล้วก็นะครับ พี่ที่ขอมานะครับนะก็อยากบอกว่า อยากได้EP พิเศษนะครับก็เลยจัดหามาให้นะครับปิดได้ปิดนะครับเอาไปพี่นะครับนะ32เอาไป400พี่ปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับ อันนี้อะไรบ้างมาดูนี่นะครับ โอ้โหนี่ภาพไม่จับนี่หลวงปู่อีวัดสัตหีบหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับนะ ปิดได้ปิดนะครับองค์นี้พี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเก่าๆนะครับปิดได้ปิดนะครับเห็นไหมครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อมีพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับมองแล้วเข้าตาถูกใจก็ นะครับโทรหาทักหาได้เลยนะครับด้านหลังนะครับในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ ยันคมมากนะครับปิดได้ปิดนะครับอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับนะอาจจะไม่ค่อยเห็นแจ่มๆ2573นะ2473นะครับอาจจะไม่ค่อยแจ่มนะครับแต่ที่จริงนะครับสวยมากคมมากนะครับปิดได้ปิดนะครับนะแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับนะเอาไปพี่33 400พี่นะครับ ลดกระหน่ำ summer sale <laughs> นะครับมาดูกันต่อนะครับนะ34นะครับพี่ท่านไหนสนใจนะครับเผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ105 ปีพี่นี่ครับ ต่อโค้ดเลข7ด้วยนะครับ นี่พี่นี่ครับเลข7คมชัดมากนะครับ โอ้โหนี่ครับเม็ดตาสวยงามหูจมูกนะครับนี่ ครับสวยงามขนาดนี้ต้องปิดแล้วนะพี่นะไม่ปิดไม่ได้แล้วนะครับนะหลวงปู่หมุนนี่ครับนะจัดได้จัดปิดได้ปิดเลย นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมพี่ท่านไหนชื่นชอบก็ โทรหาทักหาได้เลยนะครับนะเอาไปพี่นะครับนะเหรียญนี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านอยู่ที่400นะครับ พี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ติดไม้ติดมือปิดกันไปนะครับองค์2องค์นะครับนะ34ปิดไปพี่นะครับ400นะครับมาดูกันต่อพี่นะครับนะ นี่เอาทีเด็ดไปเลยพี่นี่ครับนี่หลวงปู่ทวดพี่นี่ครับ นะครับ35หลวงปู่ทวดนะครับนะเขาเรียกพิมพ์อะไรพิมพ์ A ไหมพี่นะครับนะ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเผื่อพี่ท่านไหนสนใจก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับนะพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับองค์นี้แบ่งปันพี่ทุกท่านทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับนะปิดได้ให้ปิดพี่400ผมบอกเลยหาไม่ได้นะครับนะอย่างน้อยๆนี่ต้องโหแพงอ่ะพี่นะครับนะปิดได้ปิดนะครับ35นี่ครับมาดูกันต่อพี่นะครับนะต่อไปนะครับ36นะครับ 36พี่นี่ครับนะหลวงพ่อไปนี่ครับนะหลวงพ่อไปเก่าๆเลยพี่นี่ครับนะเก่าๆเลยหลวงพ่อไปปิดได้ให้ปิดนะครับพี่ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะหลวงพ่อไปนะครับจับขอบเก่านะครับสวยงามมากๆองค์นี้ เก่าๆเลยนะครับนะ2478นะครับปิดได้ปิดนะครับหลวงพ่อไปองค์นี้พี่ นะครับปิดบอกปิดกันได้นะครับหลวงพ่อไปองค์นี้นะครับนะชื่นชอบก็โทรหาทักหาได้เลยนะครับ400พี่นะครับนะปิดบอกปิดได้เลยนะครับนะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับตั้งใจมาฝากพี่ๆทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับมาดูกันต่อพี่นะครับนะ38นะครับ38นี่หลวงพ่อดิ่งพี่นี่ครับนะหลวงพ่อดิ่งนะครับนะสวยงามมากๆนะครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับ เมื่อกลางวันมีพี่ท่านไหนขอดูหลวงพ่อดิ่งนะครับนะ นี่ครับ บอกเจอขอบหนาๆเดี๋ยวนี่นี่ครับขอบหนามากพี่นี่ครับนะปิดได้ปิดนะครับหลวงพ่อดิ่งองค์นี้เดี๋ยวผม ทักหาผมด้วยนะครับนะทักหาผมด้วยนะครับ2481นะครับเผื่อยังดูอยู่นะครับนะทักหาผมด้วยนะครับปิดได้ปิดนะครับนะหลวงพ่อดิ่งองค์นี้พี่400ปิดบอกปิดกันได้เลยนะครับนะห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับสวยงามขอบหนามากนะครับ มาดูกันต่อพี่นะครับ39นะครับ39มาหลวงปู่สุขนะครับนะวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จัดได้จัดเก่าๆแบบนี้พี่นะครับนะหาไม่ได้แล้วนะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับสวยงามมากๆนะครับนะปิดได้ปิดนะครับนะเก่าๆแบบนี้เอาไปอยู่ที่400พี่ปิดได้ปิดเลยนะครับ นะครับแคปรูปแล้วก็ส่งกันได้นะครับนะเอามาดูต่อพี่นะครับนะหลวงปู่โต๊ะนี่ครับนี่หลวงปู่โต๊ะพี่นี่ครับ เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้พี่นะครับแบบเนี้ยนะจำไม่ได้แล้วนะครับนะผมก็ลืมชื่อนะครับลืมว่าเนื้ออะไรเนี่ย จะเป็นมันๆเขาเรียกอะไรนะผม ผมนึกไม่ออกไม่เป็นไรนะครับไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับสวยงามมากหลวงปู่โต๊ะองค์นี้พี่นะครับแค่กรอบก็แพงแล้วนะครับผมบอกเลย นี่นะครับ2511นะครับนะปิดได้ปิดนะครับอักขระคมชัดชัดเจนนะครับเห็นไหมครับนะไม่มีล้มตัวหนังสือนะครับเลขไม่มีล้มเลยนะครับนะสวยงามมากพี่นะครับองค์นี้หลวงปู่โต๊ะนะครับปิดได้ปิดนะพี่นะ400หาไม่ได้แล้วนะครับนะแค่กรอบก็แพงแล้วพี่ผมบอกตามตรงนะครับปิดบ้านปิดได้ปิดนะพี่นะ เอาไปพี่นะครับนะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 39นะครับนะ39มาดูสุดท้ายพี่นะครับองค์สุดท้ายเลยนะครับเอาอะไรดีเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยว มาพรุ่งนี้มั่งนี่ครับ หลวงพ่อเงินเขาได้พี่ปิดท้ายนะครับ40รายการนี่ครับนะองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าวัดไหนนะครับวัดไหนทำขึ้นมาหรือวัดไหนสร้างนี่ครับนะ หรือยังไงนี่ครับนะไม่รู้นะครับนะไม่มีข้อมูลหรือที่มานะครับแต่ผมบอกเลยผิวสวยมากนะครับนะปิดได้ปิดนะครับแบ่งปันกันไป นะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับเผื่อพี่ท่านไหนชื่นชอบนะครับก็เอาไปพี่นะครับ ปิดได้ปิดนะครับนะไม่แน่ใจวัดนะครับนะปิดได้ปิดเลยนะครับเอาไป400พี่ปิดบอกปิดกันได้นะครับนะ400เผื่อพี่ท่านไหนสนใจนะครับนะเอาไปพี่นะครับนะ40วันนี้ก็มี40รายการนะครับแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านทุกๆคนนะครับได้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ได้แบ่งปันกันนะครับที่เหลืออันนี้ก็เดี๋ยวอีก10กว่ารายการก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้นะครับช่องทางในการติดต่อนะครับก็เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับบอกผมด้วยนะครับว่าปิด EP พิเศษนะครับส่งเสริมพระเครื่องนะครับโทร 0861223935 นะครับ ID Line 0861223935 เช่นกันนะครับสามารถสแกน QR Code Line ได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับชื่นชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับนะ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ